ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องเวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็คลิปนี้ก็มาชมสมเด็จ นำเสนอกัน ด้วยกันสามองค์นะครับก็องค์แรกก็เป็น วัดเกศชโยครับองค์ที่สองเป็นพระ ปกโพนะครับองค์ที่สามก็เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ วันนี้ก็ มาทำคลิปช่วง สั้นๆช่วงเช้าๆสักหนึ่งคลิปนะครับเพื่อจะมี เอฟ ซี ที่ ขี่รถไปทำงานได้ดู ได้ชมได้ พิจารณา เพื่อจะได้ เห็นก่อนสักคลิปหนึ่งครับวันนี้ช่วงเช้าก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ เริ่มต้นกันเลยครับวันนี้ก็องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ห้าชั้น เอ่อเป็นพระ นอกพิมพ์นะครับอีกองค์หนึ่งครับ ทีนี้พิมพ์นอกพิมพ์ก็เป็น พระที่ในวงการ เริ่ม หายากกันแล้วนะครับแต่ก่อนก็พอหาเดินเดินตามสนามพอยังจะเจอบ้างครับทีนี้ก็เริ่มเริ่มจะหายากกันแล้วนะครับพระนอกพิมพ์ ก็เป็นพระที่ ถึงจะราคาไม่แรงก็ยังมีคนสะสมครับข้างหน้าก็ตามฟอร์มพระ สมเด็จบาง ในวัดเกศชโยครับ ก็ตาม skill ของพิมพ์ก็จะมีการ หลุด ของเนื้อพระนะครับ เวลากด ดึงพระออกจากแม่พิมพ์ก็ พระค่อนข้างจะแบบ เริ่มหมาดๆก็จะมีการหลุดของแม่พิมพ์ จุดใดจุดหนึ่งครับก็เป็นพระที่ skill หนึ่งที่ถ้าไม่มีการหลุดนี่ก็เป็นพระฟอร์มดูง่ายครับแต่ถ้าไม่หลุดก็ เป็นพระค่อนข้างจะ สวยงาม ก็ค่อนข้างหายากเพราะพระบางองค์ก็ มีการลงกุนะครับก็จะเป็นพระฟอร์มแบบ ลงกุอยู่ในกุก็จะมีการ หลุดบ้างเป็นธรรมดาครับเพราะมันเป็นพระเนื้อผงที่ลงกุ ชมข้างหลังนะครับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ มีคราบ คราบกุ เป็นจ้ำๆนะครับ คราบดำๆการฝนก็ มีบ้างครับฝนขอบพิมพ์มีบ้างแต่ก็คงจะ เลือนหายไปแล้วครับ เป็น พระองค์แรก เอามาให้ เอฟ ซี ได้ชมในคลิปนี้ครับดูขอบพิมพ์ฝั่งนี้นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งก็ เนื้อหนึบนุ่มครับเนื้อใสหนึบนุ่ม เกศผง แต่มวลสารนะองค์นี้ไม่ได้แกะผงน้ำมัน ข้างหลังนะครับหลังก็จะมีการหลุดลุ่ยของมวลสารครับองค์นี้ เนื้อจัดมากนะเป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่ง ของพิมพ์ชั้นนอกพิมพ์องค์นี้นี่ครับมีการหลุดของ ตาม หน้าอกตามแขน ตามฐานหัวเข่าแล้วก็ชั้นมีการหลุด ของ พิมพ์พระนะครับแต่ก็ยังมีความหนึบนุ่มของมวลสารนะครับ มาดูขอบข้างครับ ข้างแล้วก็ดูแม่พิมพ์ข้าง ต่อไปเอา องค์ที่สองกันแล้วครับก็เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ปกโพครับเป็นพระอีก องค์ที่สองของวันนี้นะครับของคลิปนี้นะครับก็เป็นพระที่ มีความสวย สมบูรณ์อยู่นะครับก็ เป็นพระ สมเด็จ ที่ผ่านการลงกุ ลงกุก็มีคราบ มวลสารผุดออกมาจากในเนื้อพระครับ ผุดออกมาแบบวัดพับเลยนะครับ เป็นแบบ เนื้อหามวลสารก็ออกจะออกหนึบๆนะครับเป็นพระแบบ ที่ผ่าน โดนความร้อนโดนความชื้นอะไรประมาณนี้ครับ เนื้องอกเหมือนวัดพับนะครับอายุเยอะอายุเยอะก็ประมาณนี้ครับ ขอบข้างครับรอยปีแยกของขอบข้างเนื้อหามวลสารนุ่มครับ ฝั่งนี้ก็ รอยปี ขอบข้างครับ เนื้อนุ่ม สมเด็จเนี่ยธรรมชาติของสมเด็จเนี่ย แต่ละองค์ไม่เหมือนกันครับก็แล้วแต่ว่า อยู่ในสภาวะในการสะสม บางทีก็อยู่ตามแผงโดนความร้อนโดนความชื้น บางทีธรรมชาติของพระก็อาจจะมีค่าบวกลบในการ หนึบนุ่ม จะมวลสารอาจจะแตก ต่างลงมานิดหนึ่งครับแต่ว่าสเกลของเนื้อหามวลสารนี้ ก็จะอยู่ใน องค์ประกอบของพิมพ์นะครับบางทีก็ เราต้องมาเก็บสะสมหรือไม่ก็แขวนไว้บูชาสักพักหนึ่ง ฟาร์มธรรมชาติ ความสวยงามขององค์พระจะกลับคืนมานะ นี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะ ลึกคมสวย เนื้อแน่นครับพระมีน้ำหนัก ต่อไปก็มาดูองค์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็เป็นพระ พิมพ์ ฐานแซมบางของผมคนนี้ก็ เป็นพระ มีขอบ ดันออกมาข้างๆนะ ฝั่งนี้ก็จะมีขอบ เส้นขอบแม่พิมพ์ขึ้นมา ฝั่งนี้ก็จะมี เส้น ขอบแม่พิมพ์อยู่ช่วงช่วง ริมพอดี พระ ค่อนข้างสมบูรณ์ครับ นี่ครับ ตรงนี้พระไม่หัก เนื้อค่อนข้างจะ ออก แก่ผงครับนี่ผงแบบ ไม่ ไม่เนื้อพิมพ์ ก็จะแบบ นุ่ม เนื้อนุ่ม ธรรมชาติของพระก็แตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่าความชำนาญในการเล่นพระนี่ ก็ อยู่ที่ว่าใครดูพระมากกว่ากันครับนี่ ดูพระมากกว่ากันธรรมชาติหรือความเป็นไปได้ของแม่พิมพ์ ที่ เซียนเขาดูไม่เหมือนกันเพราะว่า มันถึงมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะ สวย สมบูรณ์ครับ นี่ครับถ้าข้างขอบข้างก็จะมี เป็นขอบกระบอกตัดแบบขอบกระบอกแม่พิมพ์ นี่ครับน้ำร้อยปีก็ตามธรรมชาติครับ บางมุมก็ ขอบกระบอก ก็ไม่ปิดบางมุมก็ปิด ไม่มีฝืนแม่พิมพ์ลักษณะลักษณะการดึงออกจากแม่พิมพ์ครับ วันนี้ก็เป็นองค์สุดท้ายที่มา นำเสนอ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็พี่ๆที่ชอบดูพระนะครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามา ทักทายพูดคุยกันได้ครับ ที่ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ครับ ก็ ฝากด้วยนะครับคลิปนี้ ก็ขอทิ้งท้ายช่วงนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ เดินทางไปทำงานก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ สำหรับท่านที่เดินทางประจำก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนครับ ขับรถระวังลื่นนะครับ ดูไฟแดงครับ ที่สำคัญก็เวลา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มองดูเด็กนักเรียนด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ท้ายนี้ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ